สวัสดีน้องๆนะครับ วันนี้พบกันในพีชคณิตตอนที่สามนะครับ เริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ ดูโจทย์ข้อที่ หนึ่งจุดสิบเอ็ด นะครับ ดูจากในชีตได้นะครับ อินทิเกรต x วงเล็บ x กำลังสองลบห้า กำลังแปดนะครับ จากที่เคยสอนไว้ว่าอันดับแรก ให้หนึ่งให้เราวิเคราะห์โจทย์นะครับ อันดับที่สองคือจัดรูป จากข้อจากข้อนี้ ดูนะครับ ให้มองก้อนนี้เป็น u และ x ตัวนี้จะทำยังไง ให้มีค่าเท่ากับตัวนี้ เคยสอนไปรอบนึงนะครับว่า เทคนิคใหม่ที่อาจารย์เขาสอนก็คือ อินทิเกรต u u dx เอ้ย u du นี่นะครับ ต้องต้องอินทิเกรตก้อนนี้ ก้อนที่อยู่ในวงเล็บให้ให้ออกมามีค่าเท่ากับ u ข้างนอกนะครับดูนะครับ จัดพี่จัดรูปใหม่นะ x กำลังสองลบห้า กำลังแปด วงเล็บ x dx หลายคนอาจจะสับสนว่าเห็น dx ก็ดิฟซะเลย จริงแล้วมันไม่ใช่ดิฟนะครับ มันต้องอินทิเกรต ที่อาจารย์สอนมาคืออย่างนี้นะครับ ทีนี้เรา step ต่อไปเราต้องคิดละ จะทำยังไงให้ก้อนนี้เท่ากับ x กำลังสอง สมมติถ้าเกิดเราอินอินทิเกรต x ก็จะได้เท่ากับ x กำลังสองส่วนสองนะครับ โอเค มันก็จะมีสอง ติดห้อยอยู่ มันก็ไม่เท่า เราก็ต้อง คูณสองเข้าไปทั้งล่างทั้งบน ชึบ ชึบ อ่าทีนี้ดึงออกมาได้ก่อน ดึงสองตัวล่างออกมา แยกออกมาเป็นหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรต x กำลังสองลบห้า กำลังแปด วงเล็บ สอง x dx โอเคนะ ต่อไปดู อินทิเกรตตัวนี้ออกมา ก็เท่ากับ สอง x กำลังสองหารสอง dx ไม่มี dx ละ ตัดสอง เหลือ x กำลังสองใช่ไหม มันจะได้เท่ากับ x กำลังสองบวก c c คืออะไร c ก็คือไอ้ตัวเนี้ยแหละ ลบห้านี่แหละ ใส่ได้เลยก็ใส่เป็นลบห้า ทันนะ อ่าทีนี้มันเท่ากันแล้ว มันเท่ากันแล้ว u มันเท่ากันแล้ว แสดงว่าเราสามารถอินทิเกรตตัวนี้ได้เลย ตัวนี้ก็ ไม่ต้องไปสนใจแล้วเอาตัดทิ้งไป นี่คือวิธีคิดนะ กับหนึ่งส่วนสอง เท่ากับหนึ่งส่วนสองอินทิเกรต x กำลังสองลบห้า กำลังแปดก็อินทิเกรตออกมา ก็เท่ากับ x กำลังสองลบห้า กำลังเก้าคูณด้วย หารด้วยเก้า บวกสี่ เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปดก็เท่ากับ x กำลังสองลบห้า กำลังเก้าส่วนด้วยสิบแปด บวก สี่นี่คือคำตอบ เราก็ต้องอินทิเกรตนะครับเราจะอินทิเกรตไงให้มัน เท่ากันอีกรอบ มาดูวิธีอินทิเกรต e กำลัง สอง x เราคิดก่อนเลยอ่ะ e กำลัง สอง x ลอง ลองอินทิเกรต e กำลัง สอง x ธรรมดาก่อนนะครับ วิธีอินทิเกรต ไม่รู้ใครสอนวิธีไหนมานะแต่พี่จะสอนวิธีกำหนด u ตรงเนี้ยคือ u e กำลัง u u คือ สอง x อ่ะ u เท่ากับ สอง x diff u เท่ากับ สอง dx dx เท่ากับหนึ่งส่วนสอง du โอเคนะ อ่ะทีนี้เรามาใส่ จากโจทย์อินทิเกรต e กำลังสองกำกำลัง สอง x by เอ้ยกำลัง สอง x dx เราก็แทนค่า dx ไป ชึบ กำลัง สอง x dx เท่ากับหนึ่งส่วนสอง โอเคนะ ดึงหนึ่งส่วนสองออกมา อินทิเกรต e กำลัง สอง x สูตร สูตรของ การอินทิเกรต e กำลัง u เนี่ย จะมีอยู่ว่า อินทิเกรต e กำลัง u เท่ากับ e กำลัง u บวก c ก็เท่ากับว่า หนึ่งส่วนสอง คูณกับ e กำลัง สอง x บวก c แต่เห็นไหมมันพออินทิเกรตออกมาแล้วมันมันมีหนึ่งส่วนสองมามันจะไม่เท่ากับ มันจะไม่เท่ากับ e กำลัง สอง x เพราะฉะนั้นเราต้องหาอะไรมาตัดสองดีล่ะ เราก็ต้องเอาสองมาคูณ คูณทั้งบนทั้งล่างนะครับในข้อเมื่อกี้ สอง ex คูณล่างด้วย dx ดึงสองออกไปก็เป็น หนึ่งส่วนสอง e กำลัง สอง x บวกสาม กำลังสอง ในวงเล็บก้อนหลังก็จะเหลือ สอง e กำลัง สอง x dx จากนั้นอินทิเกรตเลยอินทิเกรตก้อนหลัง ก็จะเท่ากับ อินทิเกรตก้อนหลังยังไงใช้สูตรเมื่อกี้นี้ครับ สูตรเนี้ยใช้สูตรเนี้ย อ่า เดี๋ยวพี่จะอินทิเกรตก้อนหลังนะ สอง e x เกรตสอง e x กำลัง อินทิเกรตสอง e กำลัง สอง x ต่อแล้วใช่ไหมกำหนด u u เท่ากับ สอง x diff u เท่ากับ สอง dx dx เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง du ลืมเขียน dx ใส่เลย ชุบ แทนค่า dx dx ตัวนี้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง โอเคหนึ่งสองตัดสองเลยเนี่ยเอาสองตัดสอง ก็จะเหลืออินทิเกรต e สอง x สูตรอินทิเกรต e กำลัง สอง x ก็นี่ไง eu อินทิเกรต eu เท่ากับ e กำลัง u บวก c ก็จะเท่ากับ e กำลัง สอง x บวก c นะทีนี้มามาดูที่โจทย์ นี่นะเมื่อกี้อินทิเกรตออกมาแล้วนะ ก็เท่ากับ e กำลัง สอง x บวก c c คือ ดึงของอันนี้มาเลยบวกสาม ดึงมาเลยนะครับดึงมาได้เลย ถ้าเกิดตัวหน้ามันเท่าแล้วก็ดึงตัวหลังมาได้เลย โอเคเท่ายังทีนี้เท่ายัง เท่ากันแล้วนะ แสดงว่าเราสามารถอินทิเกรตตรงนี้ได้เลยตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจละตัดทิ้งไป เท่ากับหนึ่ง ส่วนสอง อินทิเกรตตัวนี้ออกมามันมีกำลังสองอยู่ก็เท่ากับว่า e สอง x บวกสาม วงเล็บ กำลังสาม หารด้วย สาม บวกสี่ เสร็จ โอเคนะครับ เดี๋ยวเจอกันในตอนที่สี่นะครับ